การปฏิวัติสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ความเป็นมา ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ในการปกครองและบริหารประเทศ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไทยเริ่มติดต่อกับตะวันตกมากขึ้น เกิดชนชั้นกลางใหม่ เช่น ข้าราชการ นักเรียนไทยที่ไปศึกษาต่างประเทศ ความคิดเรื่อง เสรีภาพ ประชาธิปไตย ความเสมอภาค เริ่มแพร่หลาย ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกมองว่า ไม่ตอบโจทย์การพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ สาเหตุแห่งการปฏิวัติ วิกฤตเศรษฐกิจโลกพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ประชาชนไม่มีสิทธิทางการเมือง ปัญญาชนรุ่นใหม่ได้รับอิทธิพลประชาธิปไตยจากต่างประเทศ การรวมตัวของทหารและพลเรือนที่ไม่พอใจระบบเก่า ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ชาวนาและแรงงานยากจน ขุนนางและชนชั้นสูงมั่งคั่ง การปฏิรูปการปกครองชะงักงัน รัชกาลที่เจ็ดทรงมีพระราชประสงค์จะค่อยๆ ปรับปรุง แต่ดำเนินไปช้า กองทัพไม่พอใจ เพราะขาดงบประมาณและขุนนางบางกลุ่มได้สิทธิพิเศษมากกว่า กระแสการเปลี่ยนแปลงในโลก หลายประเทศเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยทำให้ไทยถูกเปรียบว่าล้าหลัง คณะราษฎรหรือกลุ่มผู้ก่อการสำคัญ พระยาพหลพลพยุหเสนาผู้นำทหารหัวหน้าคณะราษฎร หลวงประดิษฐ์มนุธรรมปรีดีพนมยงค์ ผู้นำสายพลเรือน พระยาทรงสุรเดชยุทธศาสตร์การยึดอำนาจ หลวงพิบูลสงครามบทบาทต่อการเมืองระยะต่อมา เป้าหมายหลักให้ประเทศมีรัฐธรรมนูญ สภา และรัฐบาลที่ยึดโยงกับประชาชน สมาชิกส่วนใหญ่เคยไปศึกษาต่างประเทศได้รับแนวคิดประชาธิปไตยและความเสมอภาค แบ่งออกเป็นสายทหารมีกำลังและสายพลเรือน มีความคิดและวิชาการเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เวลาเช้ามืด คณะราษฎรนำกำลังยึดพื้นที่สำคัญ เช่น พระบรมมหาราชวัง กองบัญชาการทหาร สถานที่ราชการ จับกุมขุนนางและนายทหารระดับสูงบางส่วน เพื่อป้องกันการต่อต้าน อ่านประกาศคณะราษฎร บริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคม แจ้งแก่ประชาชนว่าประเทศได้เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว รัชกาลที่เจ็ดทรงพิจารณาสถานการณ์และยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยสงบ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเลือดเนื้อ หลักหกประการของคณะราษฎร หนึ่ง รักษาความเป็นเอกราชไม่ตกเป็นเมืองขึ้นมหาอำนาจตะวันตก สอง รักษาความปลอดภัยประเทศมีกองทัพที่เข้มแข็ง ป้องกันศัตรู สาม บำรุงเศรษฐกิจ ปรีดีเสนอเข้าโครงการเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาประเทศ สี่ ให้สิทธิและเสรีภาพประชาชนมีเสรีภาพในการพูดการเขียนการรวมกลุ่ม ห้า จัดการศึกษาอย่างทั่วถึงให้คนไทยทุกชนชั้นเข้าถึงการเรียนรู้ หก บำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎร ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ ผลที่เกิดขึ้นทันที ประเทศไทยเปลี่ยนจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐธรรมนูญมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และต่อมาเป็นรัฐธรรมนูญถาวรธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จัดตั้ง สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาชุดแรกมาจากการแต่งตั้ง คณะราษฎรเข้ามาบริหารประเทศเปิดทางให้บุคคลใหม่ๆเข้าสู่การเมือง ผลระยะยาว วางรากฐานประชาธิปไตยไทยประเทศมีรัฐธรรมนูญและสถาบันการเมืองถาวร เกิดพรรคการเมืองและการเลือกตั้งประชาชนเริ่มมีบทบาท ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมนิยมเจ้ากับฝ่ายคณะราษฎรประชาธิปไตยทำให้การเมืองไม่มั่นคง นำไปสู่การรัฐประหารครั้งแรกพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และต่อมาเกิดขึ้นซ้ำๆในการเมืองไทย สรุป การปฏิวัติสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ชาติไทย เปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ระบอบรัฐธรรมนูญ ประชาชนเริ่มมีสิทธิเสรีภาพและเสียงทางการเมือง แม้จะยังมีความไม่มั่นคงและความขัดแย้ง แต่เป็นก้าวแรกของประชาธิปไตยไทยที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน